สวัสดีค่ะ อุ๊ย เขาสร้างโรงงานเลยอ่ะเกสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรากลับมาแล้ว เฮ้ยลื่นขึ้นมาก เกใบบัวอยู่ไหน อ๋อ เกทักทายคนดูอีกรอบหน่อยพอดี อันนี้
ไม่ใช่ใช่
ฮะ ไม่ทักแต่ว่าทุกคนได้ยินแก
แกยังไม่แบบที่เฮียที่เรายังไม่เป็นคนอ่ะเออนี่จะที่อยู่นี่
ไหน
ตัว
ไหนหื
นี่จะตัว
อาลี อาลีลีลี เจอใช่ไหม
เจอ
ไหนมันอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยซูมซูมนี่นะฮะนี่นะคนเนี้ยซูมนะฮะ นี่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 ซูม นี่ละ อ้าวหายหายนี่นี่นี่แคทนี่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 คนนี้นะฮะ ไม่เป็นไร เฮ้ยเขาเพื่อนกันแน่เลย นี่นะฮะ ก็คนนี้ เออเป็นเพื่อนกันนะอันนี้ใบบัว อันนี้ใครไม่รู้ เฮ้ย ไหมอะไรคืออะไรคือไหม อะไรคือไหมอะไร
เอาแล้วมันคุยกับมันคุยส่วนตัวกับเราว่าเล่นเก้าสิบเก้าคืนแล้วมันก็
เออ มันคุยส่วนตัวกับฉันไม่ได้เพราะว่าตั้งไว้ พิมพ์มั่ว ดูกันไหม หมายถึงอะไร หมายถึง หมายถึงไหม ไหม หมายถึงไหมหมายถึงไหม นี่นะคะ อันนี้ก็ชนนี่ค่ะคนนี้ก็ชน นี่ค่ะชนชนชนมาสิ ก็ได้ เกอยู่ดีๆก็กลายเป็นเพื่อนซะงั้น
เออ
เป็นไง เป็นไงเป็นกันเฮ้ยท่านผู้ชมเขาเป็นอะไรเนี่ย
โอ้เล่นสองคนอะไรอ่ะ
ตั้งสาม จะเล่นด้วย
แกเดี๋ยวฉันมานะฉันแค่ไปดูมัน เดี๋ยวฉันมา
ไปดูอะไร
ไปดูมันว่ามันอยู่รอดได้กี่วัน
ไปด้วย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 
อะไรเขาเขาบอกเล่นแค่สอง
แกก็เป็นคนสร้าง ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวมันก็ออก โชว์ฉันมาหน่อย โอเคเจอละ นี่ฮะท่านผู้ชมเราเหมือนกันว่าเขาจะเล่นได้กี่วัน ท่านผู้ชมได้ยินหมดเหรอ อุ้ยเขามีหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง อุ้ยแกจะเป็นแกจะเป็นอะไรไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ เป็นบ้าเนี่ย มันติดลิขสิทธิ์ หยุด ทุกคนถ้าคุณทุกคนไม่เห็น สวัสดีเราชื่อเอเลี่ยนสองจุดศูนย์แต่ แต่เป็นพิมพ์เราวงเล็บจุดวงเล็บเอเลี่ยนว่าสองหนึ่งสองแทนเดือนเกิดยี่สิบห้าวันที่สองห้าแปดมั้งปีเมษาคม พี่แท้ช่วยรับแอดหน่อยได้ไหม ก่อนก่อนก่อนเนี่ยก่อน แกแกรับแอดเขาแล้วเหรออุ้ยอุ้ยเขา อ้าวคุณ
วี วี
คุณไม่มีสิทธิ์
สองร้อยกว่าวัน
แชร์หน้าจอหน่อยได้ไหม
ไม่
ไม่เป็นไรหรอก
จะออก แล้วฉัน ก็จะเลิกเป็นเพื่อนกับมัน
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งฉันฉันแอดมันก่อนฉันแอดมันก่อน เออฉันแอดมันก่อน
ไอ้ฉันกดเลิกเป็นเพื่อนไปแล้ว
ไม่เป็นไรฉันเจอฉันเจอมาละ กดไลน์การโปรดได้ปะ <laughs> กดติดตาม เพิ่มมาเพิ่มความรู้จัก
บายบาย
รายการโปรด อุ๊ยมันชอบเล่นแมปอะไรของมันเนี่ย หึ ลองกดเข้าร่วมได้ปะ
ไม่ได้
นี่กดเข้า กดเข้าร่วมได้ <laughs> กดเข้าร่วมได้ เกแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเลยนะ
ก็มันไปเล่นคนเดียว
บิด บิดเราเหมือนกัน
ฉันหนีไปเล่นแบบอื่นแล้ว
ฉัน
แมปที่ลูกหยีเคยพาแกเล่นแก
ไหนอ๋อ อ่ะเราจะจบคลิปละเราจบคลิปแล้วดีกว่า <laughs> อ่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะโอ้ โอเคไปแล้ว